สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ Pimalai Resort & Spa นั่นเองนะคะ เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่นี่ทุกจุดทางเข้าออกนะคะ ก็คือต้องเดินผ่านตรงนี้ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์เจลนั่นเองนะคะ นี่ละอองก็พ่นออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณ reception นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นพนักงานต้อนรับทุกท่านที่นี่บริการดีทุกคนเลย เดินมาด้านล่างของ reception นะคะ เป็นร้าน souvenir อ๋อ resort shop นะคะ เป็นร้าน souvenir นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นโซน Deluxe Garden นะคะ ด้านในสวนเนี่ยจะเป็นโซน Deluxe Garden หลายห้องพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินต่อลงเนินลงมาอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่คือเดินจาก reception โซนด้านล่างนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ คือฝนตกมาจู่ๆก็ตกมาสู้แล้วก็หยุด ตกพักหนึ่งแล้วก็หยุดนะคะ ไม่ได้ตกนานอะไร แล้วก็กลับมาฟ้าใสแดดจ้าเหมือนเดิม ที่นี่เขา ออกแบบได้อิงกับธรรมชาติกับต้นไม้เดิมๆที่มีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็ทางเดินลงไปทางนี้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วทุกทางที่เดินมาเนี่ย คือเชื่อมถึงกันหมดทุกทางนะคะ นี่มองย้อนไปที่เดินลงมาเมื่อกี้ นี่ค่ะ มันก็จะมาโผล่ มาถึงตรงโซนสระว่ายน้ำด้านล่างนี้นะคะ มาทะลุมุมนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เดินลงไปอีกนิดเดียวก็คือชายหาดแล้วนะคะ วันนี้เห็นน้ำทะเลสีเขียวสวย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาหารอีกหนึ่งโซนนะคะ ชื่อ Spice and Rice นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่นะคะ หน้า Low Season รู้สึกว่าจะเปิดอีกทีวันที่1พฤศจิกายนมั้งคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำด้านล่าง เดินขึ้นมา ตรงหน้าร้านอาหาร Spice and Rice นะคะ ปาจะพาเดินวน ย้อนกลับไปทางนี้ ซึ่งทางนี้นิดเดียวเองก็คือ reception ที่เดินมาเมื่อกี้นั่นเองนะคะ คือปาชอบทางเดินตรงนี้มากเลยอะ ชอบจริงๆ ตรงนี้เขาจะมีทำเป็น ลำธารน้ำ น้ำตกจำลองไว้ด้วยนะคะ มีปลาด้วยค่ะ เดินต่อดีกว่า คือแบบมาทะเลนะคะ แต่ก็ได้อารมณ์มาภูเขาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วยิ่งเวลาฝนตกเนี่ยบนยอดเขาอะ เห็นสายอะไรนะ เมฆลงมาต่ำๆบนยอดเขาอะค่ะ ก็อารมณ์เหมือนไปภาคเหนือเลยนะ แล้วมาทะเลช่วงนี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศสบายมากเลยอะ ค่ะ ทางนี้ขึ้นไปก็คือ reception ที่เดินเมื่อกี้นั่นเองนะคะ นี่ไงล่ะ อารมณ์ป่า เหมือนไปภูเขาภาคเหนือเลยใช่ไหม ที่นี่ยังป่าหนาแน่นอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เกาะลันตาเนี่ยยังเป็นเกาะที่มีความเขียวเยอะมากนะคะ ไปเดินต่อดีกว่าเนาะ และตรงนี้ก็คือมุมจากร้านอาหาร Spice and Rice นั่นเองนะคะ มันก็มองเห็นทะเลด้วยเช่นกันค่ะ จากสระว่ายน้ำด้านล่างนะคะ ก็เดินมาก็จะเป็นโซนห้องพักอีกแถบหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วถนนทุกถนนเนี่ยมันเชื่อมกันหมดจริงๆเลยในรีสอร์ทเนี้ยนะคะ แล้วเดินเล่นสบายค่ะ เพราะว่ามันมีความร่มรื่นไง ไม่ร้อน แล้วก็กำลังจะเดินกลับห้องด้วยนะคะ ทางรีสอร์ทเขาก็มีบริการรถ buggy นะคะ ถ้าจะไปโซนไหนของรีสอร์ทก็โทรแจ้ง reception ได้เลยค่ะ รถ buggy ก็จะไปรับนะคะ ค่ะ กำลังจะไป โซนพูลวิลล่านะคะ ซึ่งเป็นโซนบนภูเขาอะค่ะ จะไปใช้สระว่ายน้ำใหญ่ข้างบนนะคะ ซึ่งต้องข้ามถนนของเกาะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการดูรถให้ตลอดเวลาค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านบน บนเนินเขานั่นเองนะคะ ส่วนข้างบนเนี้ยก็จะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกวิลล่านั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น reception ด้านบนนะคะ เดินลงไปสระว่ายน้ำ Infinity Pool กันดีกว่าค่ะ วันนี้แดดออก โอ้ยเป็นใจ คือวันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะว่ายน้ำแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะพาเดินชมโซนนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้อะไรเอ่ย ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นั่นก็คือโซนอาหารเช้านะคะ ที่เราทานอาหารเช้ากันไปนั่นเองนะคะ เนี่ยมาว่ายน้ำช่วงสายๆแบบนี้นะคะ คือคนยังไม่เยอะไง ไม่เหมือนตอนเย็น ตอนเย็นนี่แบบคนจะเยอะอ่ะ ว่ายน้ำเล่นกันค่ะในสระใหญ่นี้ แดดไม่ค่อยออกเลยนะ เห็นสีน้ำทะเลไม่ค่อยชัดนะคะ แต่คือจริงๆแล้วว่าสีน้ำทะเลที่นี่ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วแดดไม่ค่อยออก จริงๆแล้วมองไกลๆนะยังเห็นอยู่นะว่าเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่าเนาะ คือสระว่ายน้ำที่นี่คือสวยมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่วิวทะเลที่ไกลๆไง มันเป็นทั้งวิวภูเขาที่แบบมีป่าเขียวชอุ่ม แบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ ดูดิ ดูท่าทางแล้วเมฆกลับมาอีกแล้ว แหมวนเวียนอยู่แถวเนี้ย เนี่ยเห็นปะคะ คือป่าที่นี่ยังแบบว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ที่เกาะลันตาเนี่ย ค่ะ มาดูการทำงานของแม่บ้านที่นี่นะคะ ผ้าปูที่นอนเปลี่ยนทุกวันนะ แล้วก็นี่คือชุดนอนเราอะ ดูดิ จับมาพับให้เรียบร้อยอะค่ะ อ๋อ น่ารักไปอีก ทุกอย่างดีค่ะ ชากาแฟเติมให้ครบดีมากเลยนะคะ วิวจากปลายเตียงค่ะ ในวันที่แดดออก <laughs> นะ ไปดูข้างนอกกันดีกว่าเนาะ มาดูข้างนอกกันค่ะ มาดูระเบียงวันที่แดดออกเป็นยังไง ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ น้ำทะเลก็เริ่มมีสีเขียวให้กับตัดกับสีน้ำเงินไกลๆนู้นตรงโซนน้ำลึกน่ะ เริ่มให้เห็นนะคะ ก็คือถ้าฝนหยุด แค่ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่กี่วันอ่ะ มันก็จะกลับมาเขียวใสเห็นเฉดสีชัดเจนขึ้นนะคะ แต่นี้เมื่อเช้าก็ตกอีก แล้วก็เมื่อตอนสายก็ตกอีกค่ะ แล้วดูแล้วท้องฟ้าทำท่าว่าจะตกอีกเช่นกันนะคะ ก็ยังดีค่ะ มาก็ยังได้เห็นแดดให้เล่นน้ำได้บ้างนะคะ หันกลับมาตรงระเบียงห้องมั่งดีกว่า ดูโซฟาข้างนอกดิ ใหญ่โต นั่งเรียกว่านอนสบายเลย ตัวเตี้ยๆอย่างปลาอย่างเงี้ย ยืดขาสบายเลยค่ะ คือเก้าอี้ที่นั่งอะไรเนี่ย พร้อมครันนะคะ ก็ห้องตัวเองทั้งหมดเลยนะ เป็นแบบหลังใหญ่เลยอะ คือคนที่เดินเล่นชายหาดมองขึ้นมาไม่เห็นนะคะ วันนี้นะคะมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยม2ตัว ผลัดกันหาเหาใหญ่เลยอะค่ะ มองเข้ามา เหมือนมองเข้ามาแบบ แต่จริงๆแล้วมองไม่เห็นหรอกนะ อุ๊ย หรือว่าเห็น อุ๊ย งงๆ <laughs> แหมมานั่งชิลบนหลังคาของเขา กะว่าจะมีขนมวางไว้ตรงระเบียงสิท่า ไม่มี ว่าไปนะ เดี๋ยวต้องออกไปเก็บผ้าก่อนเผื่อซน อยู่กับธรรมชาติจริงๆ